อืมนะครับเมื่อคืนนี้แม่น้ำหนึ่งไม่ใช่แม่น้ำหนึ่งก็เรียกอะไรแม่น้องชมพู่แม่น้องชมพู่แล้วก็คุณอัจฉริยะก็มาที่สำนักสำนักงานผมที่รามินทาก็มานั่งไลฟ์สดกันก็มีโอกาสได้คุยกับแม่น้องชมพู่นะครับเธอก็ตั้งใจทำมาหากินครับมีมีเพจของเธอลองเข้าไปนะเพจแม่น้องชมพู่ทั้งเฟซบุ๊กยูทูบก็ขายของแนละ้วลูกเธอตายเนี่ยคนอื่นได้ประโยชน์บางคนก็เป็นคนดังไปยูทูบเบอร์ YouTuber ก็ได้งานทํา ทนายบางคนก็ได้ช่อง YouTube ไปทุกคนก็หากินกับเขาเรียกอะไรความตายของน้องชมพู่ได้เด่นดังได้เงินได้ทองแต่แม่น้องชมพู่เนี่ยทนทุกข์ทรมานเธอไม่ได้รับเงินบริจาคเธอก็ทามาหากินอเธอปกติเธอก็สู้ชีวิตนะครับเมื่อคืนนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับเธอประมาณสักหนึ่งชั่วโมงที่สํานักงานทนายคลายทุกข์ที่รามธานะครับเธอเป็นผู้สูญเสียแต่คนที่ เป็นผู้ต้องหาเรืออะไรต่างๆก็กลายเป็นเซเล็บกลายเป็นคนดังไปได้เงินได้ทองมี FC จําจนวนมากยูทูบเบอร์ก็ได้มีช่องทางในการทำมาหากินหลังจากการตายของเธอนะครับก็หวังว่าคดีนี้เธอจะได้รับความเป็นธรรมทนายความบางคนก็ได้ช่อง YouTube ขึ้นมาหนึ่งช่องก็อาศัย FC ของนะผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ทุกคนได้ประโยชน์หมดแต่แม่น้องชมพู่นั้นมีแต่ความเสียใจ นะครับหนึ่งปีที่ผ่านมาเธอมีแต่ความเสียใจเมื่อวานนี้เธอเล่าให้ผมฟังเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวคดีน้องชมพู่เนี่ยเห็นใจผู้สูญเสียบ้างอย่าไปเห็นใจผู้ต้องหาเยอะผู้ต้องหาเนี่ยมีกองเชียร์เยอะมีคนโอนเงินเอินทองให้นะครับนะเราควรจะเห็นใจผู้สูญเสียนะครับมีคนถามเรื่องน้องชมพู่นี่ก็ฝากไว้เป็นกําลังใจให้แม่น้องบ้างจะพูดจาอะไรต่างๆเนี่ยคำนึงถึงจิตใจเขาบ้างอันนี้ก็ฝากไว้ อืมอืมครับนะครับก็มีหลายเรื่องหลายราวนะครับอืมข่าวล่าสุดจากทีวีตำรวจผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าตรวจที่เกิดเหตุปาระเบิดกว้างสายบริเวณป้อมทหารพานนะครับนะป้อมทหารพานที่ไหนเนี่ยที่ตำบลเขาตูมอำเภอยะหลังจังหวัดปัตตานีโอ้โหนะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ อขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับห้าสิบห้าสิบเอ็ดนาทีเพจดีจัน์บอกว่าผู้ป่วยโควิดหนีจากโรงพยาบาลสนามขึ้นรถตู้จากจันทบุรีไประยองเนี่ยคนเรามันไม่อยากจะอยู่อะนะโดนกักมันก็เหมือนติดคุกอะนะก็พยายามที่จะหลบหนีกันเนี่ยนะครับใครเจอก็ช่วยแจ้งตำรวจด,ด้วยนะครับเขมีภาพมีอะไรมาด้วยจากเพจดีจันร์เมื่อห้าสิบเอ็ดนาที นะครับเนี่ยรู้สึกจะเป็นผู้หญิงนะขึ้นรถตู้จากจันทบุรีไประยองนะครับหนีจากโรงพยาบาลสนามจันทบุรีไปขึ้นรถตู้ไปบ้านเพระยองนะครับนะใครใครได้ยินเสียงผมพูดนะลองเข้าไปดูที่เพจอิจนันหรือเข้าเพจทนายคายทุกข์ก็ได้นะครับขึ้นรถตู้ไปบ้านเพระยองแล้วครับเนี่ยรู้สึกจะเป็นผู้หญิงใส่แว่นเนี่ยนะเนี่ยมันก็หนีออกก็ไม่มีใครอยากอยู่อะนะเออเหมือนโดนติดคุกอบพูดง่า แต่ก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมนะต้องรับผิดชอบต่อสังคมอมนะครับสิบเก้าชั่วโมงสำนักข่าวอิสลาบอกว่านี่ครัวเรือนสูงสุดนะในรอบสิบแปดปีพยานสิบสี่จุดหนึ่งสามล้านล้านโอ้โหนี่สินประเทศชาติตายหากี่รอบมันจะใช้นี่หมดกันเนี่ย ตายหากันเจ็ชั่วโคตรจะใช้นี้หมดหรือเปล่าวะเนี่ยเนี่ยรัฐบาลไม่เห็นแถลงความจริงเนี่ยเนี่ยนี้ครัวเรือนสูงสุดรอบ18ปีทยาน14.13ล้านล้านเอาหัวล้านสองหัวล้านเลยนะผลสำรวจยังพบว่าสินเชื่อที่ครัวเรือนต้องการรับความช่วยเหลือส่วนใหญ่เป็นสินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลคิดเป็นสัดส่วน45.3%เปอร์เซ็นต์ก็คือนี้บัตรเครดิตนะฮะ รองลงมาคือเช่าซื้อ25%สินเชื่อบ้าน14%โดยประมาณแนวโน้มปี64ศูนย์วิจัยธนาคารกสิกรไทยปรับทบทวนตัวเลขประมาณการมาอยู่ที่90-92%ต่อ GDP จากกรอบเดิม89-91%ต่อ GDP โอ้ฟังแล้วก็แบบลำบากมีแต่คนเป็นหนี้รอยนั้งใครก็แล้วแต่ไม่เป็นหนี้ดีที่สุดครับมีรถหลายคันติดหนี้เช่าซื้อก็ไปคืนไฟนั้นซะนะนั่งแท็กซี่นั่งแคปนั่งมอเตอร์ไซค์ก็ได้ประหยัด ลดต้นทุนไม่มีภาระนี่เรายังพออยู่ได้เก็บเงินไว้เงินทองหายากนะนะครับเนี่ยโอ้โห oh. นะนี่สินที่มากที่สุดคือบัตรเครดิต45%โดยประมาณลองลงมาก็คืออะไรนะเช่าซื้อค่างวดรถยนต์ไม่ไหวก็ไปคืนนะ25%โดยประมาณต่อมาก็ผ่อนบ้าน14%โดยประมาณโอ้โ oh. หนักเลยเนะนี่ยรายการเราให้ความรู้กับประชาชนแล้วเข้ามาแล้วก็แชร์กันเยอะ นะเป็นรายการที่มีประโยชน์รายการเนี้ยอืมพี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์ข้อมูลข่าวสารอะไรที่อยากรู้เนะี่ยผมจัดมาให้หมดนะที่เพจเพจทนายกายทุกนะช่วยกันเยอะๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไปข่าวสารดีๆทั้งนั้นนะอืมแต่กับก็หวังว่าพี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์นะครับโอ้ยจุกรู้นะอืมจุกกรู้วันี้ว่างนะอืม ก็วันหยุดวันไรก็ออกกําลังกายพักผ่อนนั่งสมาธินะหาอาชีพพิเศษขายของทางออนไลน์อะไรก็ว่าไปนะหาอาชีพเสริมอย่ามานั่งบนนั่งอะไรอยู่มันไม่ได้อะไรนะขายของขายอะไรกันไปอาชีพพิเศษจะได้มีไรายได้นะชีวิตจะได้เดินต่อไปไม่มีใครช่วยเราได้หรอกนะนะครับเอาละครับได้เวลาพอสมควรแล้วนี่กี่โมงรืป้ปลเนี่ย12นาฬิกา40นาที วันนี้ก็ลากันแค่นี้นะครับวันวันหยุดจะไปเอาหนักมากเลยเดี๋ยวยับก็ออกกําลังกายรักษาสุขภาพใส่แมสตลอดเวลานะครับไม่จําเป็นก็ไม่ต้องไปสังสรรค์อะไรกับเพื่อนจะนั่งกินเหล้าดื่มสุราก็อยู่บ้านเหมือนผมเนี่ยผมก็นั่งดื่มวายอยู่บ้านนะแล้วก็กินคนเดียวครับนะมีหมาเป็นเพื่อนสองตัวไอเฮงไก่ไรมันก็ตีนสกิดพ่อพ่อนะขอกูสเปกหนยบอกไม่ได้อย่าทะลึง่ง ไว้สำหรับพ่อคนเดียวจุกรูมันนะครับนะผมก็นั่งกินอยู่คนเดียวรอยู่กับหมาเนี่ยไม่ต้องไปสังสารอะไรใครเยอะเราอยู่บ้านอยู่ช่องนะนะครับผมก็คุยกับหมาก็มีอะไรก็คุยกับมันเนี่ยพูดอะไรไปมันก็พยักหน้าเพราะแม่งฟังไม่รู้เรื่องนะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรใครมากครับก็ระมัดระวังตัวกันหน่อยนะตอนนี้จะไปหวังใครก็ไม่ได้แร้วหวังรัฐบาลก็ไม่ไหวแล้วนะเดีย๋ยวถามอะไรไปมันก็นะัาจ้านะครับ เทคมีโฮมคันทะี่รถนั่นนละไปนู่นนั่นะนาะนะยกเราไปนั่นแล้วไปไกลแนละ้วกลับไปได้นะตอนนี้ถึงภูเก็ตแล้วไม่รู้กลับไปยังก็ฝากฝากกันไว้ดูแลตัวเองนะครับหาไรายได้เสริมนะครับมีอะไรที่พอจะทําได้ก็ทําแต่ไม่ใช่ไปค้ายาบ้านนะนะครับนะทําอาชีพสูจริตนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายอะไรลดได้ก็ลดนี่สินอะไรก็ลดลงไปนะครับลดลดลดลงไปอะ ใช้ตายกินเกินอะไรต่างวันละสามมือ้อก็เหลือสองมื้อนะครับต้องประหยัดตนะอช่วยกันนะทุกคนต้องช่วยกันมันก็ยังพออยู่ได้มีข้าวกินมีบ้านซุกหัวนอนก็พอแล้วไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะักใช้ชีวิตธรรมดาไม่ต้องหรูหราแล้วก็พวกดารานักร้องคนดังไม่ต้องอวดร่ำอวดรวยกันนักโอ้โหใส่เสื้อผ้าราคาแพงกินหรูอ,อยู่สบายนั่งบนเรือยอดโชว์ทรัพย์สินโชว์ไอโฟนโชว์รถป้ายแดงอะไรพวกนี้ก็อย่าโชว์มากนะ พะคนอื่นเขาเดือดร้อนอยู่อย่าอวดล่ำอวดรวยพวกดารานักร้องคนดังอะไรทั้งหลายอย่าอวดโหรใส่เท่เสื้อผ้าราคาแพงนั่งโรงแรมหรูอะไรแต่ไรเนี่ยเราก็เบาๆลงนะครับในประเทศจีนเนี่ยเขาไม่ให้ดารานักร้องเนี่ยอวดล่ำอวดรวยนะถ้าใครอวดร่ำอวดรวยเนะี่ยเขาจะไม่ให้รับงานแสดงเลยเพราะว่ามันก็เหมือนว่าคนอื่นเขาลําบากะนะพวกมึงก็มาอวดล่ำอวดรวยเขาทำลายไหลบันไ้กัน,นก็ฝากไว้ชุกนี้คนลาบากโจรก็จะป้นบ้าน อวดร่าอวดรวยทั้งหลายนะก็ฝากกันไว้แค่นี้ขอให้มีความสุขวันหยุดสวัสดีครับสวัสดีครับ